คุณผู้ชมคะล่าสุดคุณกันต์กันตถาวรได้ออกมาประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการเลยนะคะ คือเรื่องเนี่ยเริ่มจากการที่เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้บริหารของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป ซึ่งสังคมกำลังจับตามองอยู่ในขณะนี้ว่าเจ้าตัวมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับบริษัทดังกล่าวหรือไม่ เพราะว่าเหมือนจะมีผู้เสียหายหลายคนนะคะ ได้เริ่มทยอยออกมาร้องเรียน แล้วก็มีคนจับตามองว่าบริษัทเครือข่ายขายออนไลน์แบบนี้เนี่ยทำไมถึงมีดาราคนดังมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก และบอสอย่างบอสกัน บอสแซม และบอสมินเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักๆที่คนให้ความสนใจมากๆนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ย คุณกันก็ได้เคลื่อนไหวหลังจากที่เงียบไปนะคะ มีคุณแซมออกมาพูด คุณมินจะแถลงข่าว คุณกันก็เลยออกมาโพสต์นะคะ ชี้แจง แล้วก็บอกว่าคือพูดในส่วนตัวเอง เนื่องจากมีกระแสข่าวลือว่าจะมีการปลดพิธีกรชื่อดังจากช่องดังออกจากรายการเส้นเรื่องนี้นะคะ ซึ่งคนก็จับตามองแล้วแหละว่าต้องเป็นคุณกันแน่ๆ โดยทาง Workpoint เนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงดังนี้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นจดหมายจากทาง Workpoint บอกว่าเรื่องด้วยจากกระแสที่กำลังเป็นประเด็นทางสังคมในตอนนี้ทางบริษัทไม่ได้มีการนิ่งนอนใจใดๆนะคะ ก็มีการพูดคุยและก็พิจารณาร่วมกับคุณกันแล้ว และก็ตัดสินใจในเรื่องของบทบาทพิธีกรค่ะว่าคุณกันเนี่ยเขาได้ขอยุติบทบาทพิธีกรทุกรายการจนกว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นข้อความจากคุณกันเอง ซึ่งโพสต์ผ่านทาง Instagram ของเขาบอกว่าเนื่องด้วยกระแสข่าวที่กำลังเป็นประเด็น ก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ เขาเองเนี่ยจึงขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรในทุกรายการ จนกว่าจะมีความชัดเจนและความกระจ่าง และพร้อมนะคะที่จะให้ข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะแบบนำไปสู่เรื่องของความถูกต้องและกระบวนการทาง กระบวนการยุติธรรมต่อไป ซึ่ง งานนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ เพราะว่าเขาไม่อธิบายในส่วนของบทบาทของเขา แต่ที่หลายๆคนเห็นเนี่ยตามคลิปตามการสอนคอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆ คือจะเห็นหน้าคุณกันเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ เอาเป็นว่าก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะเรียกพบคุณกันไหมหรือคุณกันจะมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมใดๆหรือเปล่านะคะ อย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามMookPrimด้วยค่ะ